ถ้าเกิดผมจะ ทำตัวเหวี่ยงด้วยพัดลมเองอะไม่ได้อะ เพราะเครื่องเหวี่ยงของโลหะ ใช้การหมุน สาม สามร้อยรอบหรือ สามพัน รอบต่อวินาที แต่พัดลมที่เราใช้กันอยู่อะหมุนเบอร์สามอะตัวใหญ่อะ ใช้สิบห้า สิบห้ารอบต่อวินาที โอ้โหแม่งต่างกันลิบลับเลย ต้องซื้อเครื่องเครื่องถึงแพงนะ เพราะ ผมดูหนังสือดูอะไรแล้ว การหล่อแบบ ซับซ้อนโลหะซับซ้อนจะมี การฉีดโลหะแล้วก็การเหวี่ยง การฉีดโลหะ ก็จะมีฟองอากาศแต่ดีที่สุดคือการเหวี่ยง ใช้เครื่องเหวี่ยงดีที่สุด พัดลมใช้ไม่ได้นะเพราะว่า เครื่องเหวี่ยงใช้สามร้อยถึงสามพันรอบต่อวินาที พัดลมเราใช้อยู่ก็อยู่ที่สิบห้าแบบสูงสุดก็สิบห้ารอบต่อวินาที โอ้ต่างกันลิบลับใช้ไม่ได้ โอเคครับ <laughs> ผมก็ดูหนังสือเลยไป ต้องหยอดตังค์แล้วครับ <laughs> วันละบาท <laughs> สามพัน สามพัน โอเคสามหมื่นจะสามพัน สามหมื่นโอเคถ้าเกิด โอเคครับก็พยายามหาตังค์ครับโอเคครับสามหมื่น หยอดวันละบาท ไง ก็พยายามขายงานอะไรเงี้ยไงก็ชอบงานแล้วก็ติดต่อมานะครับเราซื้อเครื่องเหวี่ยงกันตอนเนี้ยใน ในหลักๆโปรเจกต์ตอนเนี้ย ถึงทำพิมพ์กวงมาก็ เข้าไม่หมดไม่มีเครื่องเหวี่ยง แต่จะลองแต่ไหนๆก็ทำแล้วจะลองเอาไฟอัดลงไปดู ครับผมแล้วก็เขย่าเขย่า โอเคโปรเจกต์อะไรเครื่องเหวี่ยง เพื่อการหล่อโลหะเข้าทุกซอกทุกมุมยิบยับคราวนี้แหละ <laughs> หวานได้โน้ตเลย ปั้นเจ้าพ่อกวนอูปั้นอะไรเทพเทิบ <laughs> ยิบยับ อะไรอุตสาหกรรมยิบยับคราวนี้เครื่องเหวี่ยงหวานได้โน้ตเลย <laughs> โอเคครับถ้าทางจะหล่อโลหะจริงจังนะครับ โอเคครับขอ ให้ได้เครื่องเหวี่ยงมาแล้วก็ จะทำงานให้ดีไอ้ทำงานยิบยิบอะไรเงี้ยจะได้เป็นอาชีพไป แก่ตัวแล้วทำงานอยู่กับที่แล้วคงเปิดโรงหล่อกิ๊กก๊อกอยู่บ้านนะครับ คงทำงานเล็กๆพระเล็กๆหรืออะไรเงี้ย ใครอยากอะไรงานอุตสาหกรรมฟันเฟืองอะไรเงี้ยก็ มีตัวเหวี่ยงแล้วคราวนี้ทำยิบยับโลหะได้หมดแล้วก็สบาย แต่ไม่สบายคือขัดงาน <laughs> แผนกขัด โอเคครับ ก็เรียนรู้ไปครับ ค่อยๆทำไป แบบกิ๊กก๊อกเด็กน้อย โรงงาน อะไรโรง โรงงานเด็กน้อยของครูโน๊ตลพบุรี เล็กพริกขี้หนู <laughs> ไปแล้วครับ โอ้ตัวเหวี่ยง อ๋อ ผมก็เห็นพี่ พี่ลงหล่อช่างอันน่ะ เขาแฟนเขาก็ลนไฟใส่เบ้า แล้วก็มีตัวเหวี่ยง อ๋อ เขาจะลนไฟใส่เบ้าเพื่อใส่ตัวเหวี่ยงนี่เอง ผมก็นึกว่าแค่เอาไฟลนแล้วก็ใช้ได้เลย อ๋อ เขาวางอยู่บนเครื่องเหวี่ยงนะ ผมจำได้แล้ว เขาวางอยู่บนเครื่องเหวี่ยง ลนไฟให้โลหะละลายเพื่อจะเข้ากระบวนการเหวี่ยง อ๋อ ผมจำได้แล้ว ดูดูในวิดีโอที่ผมโพสต์อะของ พี่ลงหล่อช่างอันนะ แฟนเขาเตรียมพร้อมเข้าเครื่องเหวี่ยง อ๋อ เครื่องเหวี่ยงนี่เอง <laughs> โอเคครับ แล้วก็ดูหลายๆโรงหลายๆคน ก็ดูใน Google อะไรเงี้ย เครื่องเหวี่ยงมันใช้แรงเหวี่ยงสามร้อยถึงสามพัน สามพันหรือสามหมื่นวะ สามร้อยหรือสาม สามร้อยถึงสามพัน รอบต่อวินาที และไอ้พัดลมพวกนี้มัน สิบห้ารอบต่อวินาทีเองโอ้โหไม่ต่างกันลิบลับใช้ไม่ได้อะ โอเคหยุดคุณแล้วผมนอนแล้ว <laughs> หนาวไงก็เลยขึ้นมาดูอะไรเลย อยากได้ไงอยากได้ <laughs> ไม่มีใครให้ผ่อนเนี่ยเนี่ยที่ผมโพสต์ไว้ลองไปดูใต้คลิปเออผมผ่อนได้ไหมครับ <laughs> เจอพยายามหาทางผ่อนให้ดีที่สุดครับ ไปแล้วครับ ไงจะเรียนสั่งงานโทรมานะครับศูนย์เก้าสองสี่แปดห้าสี่เก้าสามห้า ยุทธภูมิแม่งเหล็กน้อยครับ อยากได้ตัวเหวี่ยงครับผมว่าตัวเหวี่ยงเนี่ยจบเลยเนี่ย เดี๋ยวผมดูแล้วพอตัวเหวี่ยงเสร็จต่อไปก็สี อะไรพาพา เพโซนาพาโซนาที่แต้มแล้วเป็นสนิมแต้มแล้วเป็นสีอ่ะสีพาโซนาเพโซนาอะไร ไม่ไม่ยอมหยุดแน่เลยเดี๋ยวได้ตัวเหวี่ยงแล้วคนนี้สีละ สีสีโลหะละเพโซนาพาโซนา โอเคครับ ไปแล้วผมนอนแล้ว <laughs> หยุดแล้วครับ หยุดสวนหาเก้าแรงข้อหอมลพบุรีครับแต่รับบุญสินสามดีคุณโนตลพบุรีครับศูนย์เก้าสองสี่แปดห้าสี่เก้าสามห้ายูภูมิแม่งเหล็กน้อยครับหยุดแล้ว